อปมชคุยข่าว สปชสกาญจนบุรี สวทกาญจนบุรีสร้างสรรค์ ณัฐพลกฐินหอมจารุณีกฐินหอมดำเนินรายการ
ก็เมื่อสักครู่ก็ได้เกริ่นนำไว้ว่าวันนี้เราจะมาพบกับท่านประธานเครือข่ายOTOPอำเภอท่ามะกาเดี๋ยวให้แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันสิริยิ้มประสิทธิ์นะคะ ประธานเครือข่ายOTOPอำเภอท่ามะกาค่ะ
ที่OTOPของเราเนี่ย ทำอะไรกันบ้างหรือว่ามีผู้เข้าร่วมOTOPเนี่ยอยู่จำนวนอยู่ที่เท่าไหร่อะค่ะ
สมาชิกOTOPอำเภอท่ามะกานะคะ
ค่ะ
จะมีอยู่ทั้งหมด 98 ท่านค่ะ ส่วนสินค้านะคะจะมีอยู่200
ค่ะ
กว่ารายการเลยค่ะ ซึ่งจะมีทั้งอาหารหรือว่าเป็นสมุนไพรนะคะสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารเสื้อผ้านะคะหรือแม้กระทั่งนิลนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นอัญมณีขึ้นชื่อของจังหวัดกาญนะคะก็มีทำที่นั่นด้วย
อืม ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นทำของพระพุทธรูปอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
และที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยตรงนี้ชื่อผลิตภัณฑ์อะไรอะคะ
อันนี้นะคะคือมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ที่ลูกแดงๆที่อยู่ตาม
ค่ะ
บ้านเดี๋ยวนี้ก็จะปลูกกันเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
บางท่านเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ทิ้งแต่จะบอกว่าสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ เราเอานำมาแช่อิ่มในน้ำเก๊กฮวยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วทำไมถึงมีวิธีหรือว่ามีแนวคิดยังไงถึงมาทำในน้ำเชื่อมของนักเก๊กฮวยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาเราทานของดองทั่วไปนะคะเราจะรู้สึกว่าจะมีกลิ่นโอ
ค่ะ อืมค่ะ
กินนะคะเราก็นำเก๊กฮวยนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
นำมาดับกลิ่นโอตัวนี้นะคะ แล้วก็ช่วยลดความฝาด
อ๋อค่ะ
ซึ่งจริงๆถามว่าถ้าคนที่เคยทานมะม่วงหาวมะนาวโหนอกจากว่าจะมียางเยอะแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวไม่พอฝาดด้วยใช่ไหมคะแล้วก็จะใช้น้ำตาลเนี่ยเข้าไปข่มความฝาดกลายเป็นว่าแทนที่ว่าจะได้กินประโยชน์จะกลายเป็นโทษจะเบาหวานจะทานแทนนะคะเราก็เลยนำน้ำเก๊กฮวยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เอามาใส่แทนนะคะ เพื่อลดความฝาดแล้วก็ความขมของตัวมะม่วงหาว
อืมค่ะ
ซึ่งถามว่ากรรมวิธีผลิตนะคะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยจะต่างจากทั่วไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
ค่ะว่ามะม่วงหาวมะโนโหเนี่ยเขามีสรรพคุณอะไรบ้างรับประทานเข้าไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเราอย่างไรบ้างอะค่ะ
เรื่องเด่นๆแรกๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของวิตามินซีนะคะวิตามินซีของมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงกว่ามะนาวแล้วก็ผลไม้ทั่วไปนะคะเนื่องจากที่ว่าเขาเป็นรสเปรี้ยวจัด
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ อืม
อย่างที่ตำนานของ นาง12นะคะ ที่บอกว่านางพันธุรัตน์เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
แพ้ท้องอยากกินมะม่วงหาวมะนาวโห
อืม ค่ะ
นะคะก็บอกว่ายักษ์ตัวใหญ่ขนาดไหนอะคะความเปรี้ยวของมะม่วงหาวเนี่ยสามารถทำให้ยักษ์ตื่นได้เลยค่ะคลื่นไส้ได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ อันเนี้ยก็บอกว่าเป็นผลไม้ในตำนาน แต่ว่ามีคุณประโยชน์มหันต์เลย แต่ถามว่าโทษมีไหมมีนะคะ
ค่ะ อืม
ยางของมะม่วงหาวนะคะ ที่ เราเห็นว่ามันจะเหนียวมากติดมากตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามารับประทานเข้าไปนะคะ
ค่ะค่ะใช่ ค่ะ
ตัวยางเนี่ยจะไป เกาะกับลำไส้นะคะทำให้ลำไส้เนี่ยไม่สามารถดูดซึมสารอาหารเข้าไปได้นะคะทำให้ร่างกายเมื่อสะสมนานๆเข้าร่างกายดูดซึมอาหารไม่ได้ร่างกายเราก็จะ
อืม ค่ะ
เกิดนะคะก็คือ
อ๋อการต่อต้านค่ะ
ใช่ค่ะเกิดการต่อต้านนะคะก็จะแย่นะคะแต่ว่าถามว่าประโยชน์อาหาร
อืมค่ะ ค่ะ
เชื่อไหมว่ามะม่วงหาวมะนาวโหของเราเนี่ย คนเป็นเบาหวานความดันสามารถทานได้ทั้งๆที่มีน้ำตาลนะคะอันนี้การันตีได้เพราะว่าเราให้ที่ทำของเราเนี่ยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะคะมานั่งแคมป์เขาก็นั่งทานกันนะคะ
อืม
ปรากฏว่าเดือนที่เขาไปวัดกันมาเนี่ยค่ะ2 เดือนแล้ว
อืม
น้ำตาลไม่ขึ้นเลย
อ๋อค่ะค่ะ
และสุขภาพเขาดีขึ้นด้วย
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งน้ำ
อันนี้น้ำอะไรอะคะน้ำอะไร
น้ำ อันนี้คือน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหคุณมี่ลองชิมดูค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะเดี๋ยวขอชิมนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมขอชิมนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะการันตีให้ค่ะ
ค่ะ ถามว่า
ใช้ได้เลย
ทั่วไปจะเป็นที่เขาเอามาเอาลูกสดไอ้ลูกสดที่เป็นสีดำๆแดงๆมาปั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมแต่อันนี้เนี่ยเป็นน้ำที่เราสกัดออกมา
อืม โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย
สีจะไม่แดงนะคะแต่ว่ามันจะมีรสชาติหวานหอมของมันถามว่าตัวมะม่วงหาวจริงๆแล้วมีกลิ่นหอมนะคะแต่ว่ามันต้องสกัดให้ถูกวิธีซึ่งใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านแท้ๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืมค่ะค่ะแล้วที่ทราบมาที่เคยแบบว่าเคยอ่านหนังสือเนี่ยน้ำเก๊กฮวยเนี่ยยังมีประโยชน์ในช่วยอดับกระหายคลายร้อนด้วยแล้วก็มีคุณสมบัติด้านสมุนไพรด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็จะลด คือแก้ร้อนในใช่ไหมคะ
ค่ะ
มะม่วงหาวอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่มะม่วงหาวเนี่ยจะออกในหน้าร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แน่นอนเขามีสรรพคุณ เป็นพิษร้อน
ค่ะ
แล้วก็เอาเก๊กฮวยเนี่ยมาช่วยดับด้วย
อืมค่ะค่ะโอ้ค่ะ
ใช่ไหมคะ นะคะ
ถือว่านะคะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น้องน้องกันสิรินะคะขออภัย
อืม ค่ะ เอาเรียก ปูนาก็ได้ค่ะง่ายๆค่ะ
<laughs> น้องโมนานะคะน้องปีนาก็เป็นประธานเครือข่ายOTOPอยู่ที่อำเภอท่ามะกาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ที่อำเภอธรรมกาค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ฟังเนี่ยเขาได้ชมเฟซไลฟ์หรือว่าสนใจเนี่ยอยากจะไปเข้าชม ผลิตภัณฑ์หรือว่าที่ศูนย์สินค้าOTOPเนี่ยไม่ทราบว่าจะไปยังไงหรือว่าฝากเบอร์โทรท่านผู้ชมท่านฟังไว้อะค่ะ
ได้ค่ะก็ตอนนี้นะคะคือเป็นประธานอยู่อำเภอธามกานะคะก็จะมีผลิตอยู่ที่อำเภอธามกาด้วยแล้วก็ที่ที่สองคือตรงแก่งเซียนนี้หลังค่ายทหาร
ค่ะ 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 อ๋อไม่ไกลจากสถานีวิทยุของเราค่ะ
<coughs> ไม่ไกลค่ะ ก็เรียกว่า นอกจากเข้าไปชมแล้วนะคะสามารถจะไปชิมได้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ชิมให้ชิมฟรีนะคะอย่างที่ตัวน้ำอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
น้ำเนี่ยมีผลิตเจ้าเดียวเลยในประเทศไทยที่ใช้กรรมวิธีนี้
อืมค่ะค่ะ
นะคะ ฉะนั้นพูดถึงบอกว่า ถ้าอยากรู้อยากลองต้องมาที่นี่ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะเบอร์โทรมาหาปูได้นะคะที่เบอร์ 061 นะคะ 012 4501 ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วเดี๋ยวสักครู่อย่างถ้าตัวนี้ผลิตภัณฑ์เราจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
อันนี้นะคะเป็นทดลองนะคะแค่
ค่ะทดลอง
20 บาท
อ๋อไม่แพงไม่แพง
ค่ะ 20 บาทก็ทานได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ที่
ค่ะ
40 นะคะแล้วก็
ค่ะแล้วก็ปุกใหญ่กระปุก <laughs> ในกระปุกนะคะกระหิ้วกระทัดรัดเป็นของฝากได้ด้วย
อันนี้ ค่ะ ของฝันของฝากได้นี้ 120 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะไม่แพงแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะก็ถือว่าได้เก็บความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับมะม่วงหาวมะนาวโหปกติเคยเห็นแต่ที่ตามตลาดนั้นเขาขายแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะไป มีวิธีการรับประทานยังไงหรือรับประทานยังไงก็ไม่ค่อยชอบมันจะมีออกเปรี้ยวๆแล้วมียางด้วยพอมาเห็นผลิตภัณฑ์เนี้ยได้ดื่มน้ำก็โหการันตีนะ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ชิมเลยค่ะ เปิดอันนี้ให้กินนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ไม่มีสารไม่มีสีนะคะ
เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิมให้กับท่านผู้ชมเลยขออนุญาตนะคะ อืมอร่อยอร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะอยากจะให้มาชมมาชิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสก็นะคะเดี๋ยวฝากเบอร์ย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อสนใจอะค่ะอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ 061นะคะ
ค่ะ
0610124501ค่ะ
อืมค่ะค่ะวันนี้นะคะก็มองดูเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันจารุณีกฐินหอมแล้วก็คุณณัฐพลแล้วก็น้องปูนาเนี่ยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ